นะคะ หรือกลัวว่าถ้ากรณีจำนำข้าว สุดท้ายเนี่ยนะคะยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้าน แล้วคดีมันถูกเคลียร์ไปในทิศทางที่ดีเนี่ย มึงจะหน้าแตกใช่ไหมวรงค์ มึงกลัวมึงหน้าแตกเท่านั้นเองมึงไม่ได้มีหาอะไรเลย มึงต้องเอาให้ได้เพราะมึงเป็นคนร้องเขามึงเป็นคนจัดการกับเขา ถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ผิดหรือเขาได้กลับบ้าน หรือเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ปกติมึงมันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ก่อนหน้านั้นเรียกร้องความเป็นธรรมให้ทักษิณทักษิณถูกรังแกอำมาตย์อะไรต่ออะไรของมึงโอ้โหเยอะแยะมากมาย พอทักษิณกลับบ้านได้จริงๆเนี่ยมึงควรจะดีใจไหมเปล่า ไล่ด่าเขาอีก บอกว่าคนนั้นคนนี้แล้วเจ็บใจไงฮะเพราะว่าทักษิณเขาเปรียบมึงเป็นหมาตัวหนึ่งในบ้าน นะฮะพวกกูยังให้เกียรติมึงนะมึงยังเป็นแค่คังคกและคังคกเนี่ยพวกกูไม่ได้ตั้งให้มึงนะฮะ พวกพันธมิตรอ่ะมันตั้งให้มึงฉายาคังคกเนี่ยมันตั้งให้มึงกูก็เลยไปหยิบมาเพราะดูไปแล้วเนี่ยนะคะเหมือนเป็นญาติกันยังไงก็ไม่รู้ แล้วถ้าสมมุติจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นประยุทธ์เนี่ยนะคะใช้อำนาจของมาตราสี่สิบสี่ในตอนที่เข้ารัฐรัฐประหารเข้ามาแล้วก็เป็นรัฐบาลคสช ได้ใช้มาตราสี่สิบสี่คุ้มครองทุกคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนำข้าวห้าม ยิ่งลักษณ์ฟ้องกลับ นั่นหมายความว่าอะไรคะ การที่มึงจะฟ้องกลับใครได้มึงก็ต้องไม่ผิดถูกไหม ก็แล้วถ้ามั่นใจว่าหลักฐานดีแล้วมั่นใจว่ายิ่งลักษณ์ผิดจริง นะจะใช้มาตราสี่สิบสี่ออกมาคุ้มครองคนพวกนี้ได้ยังไง แล้วตอนนั้นเนี่ยยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกแล้วจะเอาอำนาจอะไรนะคะที่จะไปกลั่นแกล้งหรือไปเอาคืนใคร คิดดูให้ดีๆนะคะ และไอ้พวกที่มันเชียร์อยู่ในเวลานี้ดิฉันถามว่า นะคะ บอกเลยค่ะวันนี้ถ้าดิฉันเป็นทักษิณนะจะเดินหน้าเช็คบิลแม่งให้หมดเลยจะเก็บเอาไว้ทำไมให้มันเป็นตำเสี้ยนไม่ให้มันมาเป็นเสี้ยนหนามนะตำตีนตำมืออยู่นี่ เดี๋ยวก่อน นะคะ ถ้าต้องการให้เล่นถ้าต้องการที่จะเล่นทางกฎหมายก็มีช่องเยอะแยะพูดเลยค่ะมึงอย่าหยุดค่ะไอ้พวกที่บอกว่ากูไม่กลัวมึงเนี่ยนะคะวันรุ่งขึ้นโพสต์อีกนะคะ แล้วออกมาแสดงความคิดเห็นอีกค่ะ แล้วต่อไปทักษิณจะทำยังไงมึงพูดเลยค่ะ มึงอย่าหุบปากแล้วถ้ามึงหุบปากแปลว่ามึงอ่ะไม่แน่จริง เขาไม่ได้อยากได้เงินแล้วเขารวยกว่ามึงตั้งเยอะ แต่อยากฟ้องเขาเรียกว่าเป็นการจำต้องสอนมารยาทมึงบ้าง อะไรนักหนา เล่นงานน้องสาวเขา จนมีทั้งคดีจนต้องหนีไปต่างประเทศ พอพี่เขากลับมาก็จะเอาเขาเข้าคุกให้ได้มึงเป็นคนประเภทไหน แล้วเป็นมึงเป็นนักการเมืองอะไร ที่ต้องการเขาจะมาเล่นการเมืองเพื่อกับจัดการกับทักษิณซึ่งกฎหมายมันก็จัดการอยู่แล้วอะ มึงจะเอายังไง มึงเป็นพรรคการเมืองหรือตั้งพรรคการเมืองมาหรือมึงเป็นนักการเมืองมามึงเคยคิดจะทำอะไรให้กับประชาชนและประเทศชาติบ้าง สิ่งที่มึงทำเนี่ยมันสนองตัณหาตัวเองทั้งนั้น ถามหน่อยอะว่าการที่มึงเกลียดทักษิณที่มึงทำนู่นทำนี่เนี่ย แล้ว จี ดี พี ประเทศขึ้นไหม และข่าวที่มึงมาบอกว่านายกหนีนะ ทักษิณหนีนู่นนี่นั่นเนี่ย มันมีผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศมึงเคยรับผิดชอบอะไรไหม สลิมบอกเลยนะคะ สลิมน่ะมันเป็นแล้วเป็นเลยค่ะ จนตายมันก็ยังเป็นสลิมอยู่นั่นแต่มันก็ยังมีสลิมที่เขามีเหตุมีผล เพราะถึงเวลานะคะเขาก็รู้ว่ากติกามันมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็คือจบแต่พวกมึงอ่ะไม่จบเพราะพวกมึงไม่ได้เล่นงานเขา ด้วยความคิดหรือด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าเขาผิด แต่มึงเล่นงานเขาเพื่อให้เขาพ้นทางมึง มึงเกลียดเขา มึงไม่ถูกกับคุณนายแดง เคยจะเข้าไปสมัครเคยจะขอเขาเข้าไปอยู่พรรคเขาไม่เอา แล้วพอมึงไปอยู่พรรคอื่นมึงเคยสอบได้ไหม มึงไปทำให้ตัวเองเนี่ย ได้รับเลือกเป็นสสจากประชาชนก่อน แล้วค่อยมาปากแจ๋ว มึงไปทำให้ตัวมึงเองเนี่ยดูมีราคาดูดีมีชาติตระกูลกว่านี้ คนเราถ้าขึ้นมาเป็นนักการเมืองหรือมาทำพรรคการเมืองเพียงเพื่อกำจัดทักษิณเนี่ยมึงไม่ต้องตั้งพรรคการเมืองให้เปลืองภาษีกูค่ะ มึงไปตั้งเป็นสมาคมอะไรก็ได้ค่ะ มึงตั้งสมาคมเลยค่ะสมาคมกำจัดทักษิณ นะคะสมาคมกำจัดชินวัตร มึงตั้งเลย มันชัดเจนดีไม่ต้องมาทำเป็นคนดีปกป้องหาอะไรของมึง วันนี้ถามจริงๆค่ะ มาเป็นนักการเมืองเพื่อต้องการอะไร หรือ นะคะ หรือกลัวว่าถ้ากรณีจำนำข้าว สุดท้ายเนี่ยนะคะยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้าน แล้วคดีมันถูกเคลียร์ไปในทิศทางที่ดีเนี่ย มึงจะหน้าแตกใช่ไหมวรงค์ มึงกลัวมึงหน้าแตกเท่านั้นเองมึงไม่ได้มีหาอะไรเลย มึงต้องเอาให้ได้เพราะมึงเป็นคนร้องเขามึงเป็นคนจัดการกับเขา ถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ผิดหรือเขาได้กลับบ้าน หรือเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ปกติมึงมันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน สวัสดีค่ะคุณคุณอะไรเอ่ย <laughs> ไม่ทันค่ะนะคะมัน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 รันรันเร็วมากนะคะคุณสมพงษ์ค่ะ น้องบอลลี่มาแล้วก็แล้วก็น้องภู นะคะคุณอรัญญาค่ะ คุณสะอาดค่ะ นะคะทักทายกันเข้ามา พี่ป้อมขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ อ่ะนี่คือหมอนะคะที่ดิฉันบอกว่ามึงว่างมากนะมึงก็ไปหาตอนควายนู่นไป มึงไม่ต้องมาทำหรอกการเมืองอ่ะเพราะว่าการเมืองของมึงที่ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะทำลายทักษิณแล้วก็มาแขวะเพื่อไทยแล้วก็ก็ทำลายเรื่องของข้าวเนี่ยนะคะคือพูดง่ายๆว่าวันเนี้ยนะคะถ้าจะมีเจ้ากรรมนายเวรจริงๆก็คงเป็นอีหานี่แหละค่ะ เพราะตัวเองเป็นคนที่เริ่มเรื่องของการจำนำข้าว สุดท้ายข้าวไม่เน่า สุดท้ายยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดเพราะไปทุจริตคอร์รัปชัน ยิ่งลักษณ์ผิดทางละเมิดคือไม่ดูแลโครงการปล่อยให้เกิดความเสียหายจนเป็นความเสียหายแก่รัฐด้วยเงินจำนวนมหาศาล เงินจากจำนำข้าวไม่ได้ผ่านมือยิ่งลักษณ์แม้แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจำนำข้าวมันพิสูจน์ได้ว่า มันไม่ได้ นะคะ ข้าวไม่ได้เน่าโครงการนี้จริงๆแล้วไม่เสียหาย แล้วถ้าสมมติจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นประยุทธ์เนี่ยนะคะใช้อำนาจของมาตรา สี่สิบสี่ ในตอนที่เข้ารัฐรัฐประหารเข้ามาแล้วก็เป็นรัฐบาลคสช.ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ คุ้มครองทุกคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนำข้าวห้าม ยิ่งลักษณ์ฟ้องกลับ นั่นหมายความว่าอะไรคะ การที่มึงจะฟ้องกลับใครได้มึงก็ต้องไม่ผิดถูกไหม ก็แล้วถ้ามั่นใจว่าหลักฐานดีแล้วมั่นใจว่ายิ่งลักษณ์ผิดจริง นะจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ออกมาคุ้มครองคนพวกนี้ได้ยังไง แล้วตอนนั้นเนี่ยยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกแล้วจะเอาอำนาจอะไรนะคะที่จะไปกลั่นแกล้งหรือไปเอาคืนใคร คิดดูให้ดีๆนะคะ และไอ้พวกที่มันเชียร์อยู่ในเวลานี้ดิฉันถามว่า ก่อนหน้านั้นเรียกร้องความเป็นธรรมให้ทักษิณทักษิณถูกรังแกอำมาตย์อะไรต่ออะไรของมึงโอ้โหเยอะแยะมากมาย พอทักษิณกลับบ้านได้จริงๆเนี่ยมึงควรจะดีใจไหมเปล่า ไล่ด่าเขาอีก บอกว่าคนนั้นคนนี้แล้วเจ็บใจไงฮะเพราะว่าทักษิณเขาเปรียบมึงเป็นหมาตัวหนึ่งในบ้าน นะฮะพวกกูยังให้เกียรติมึงนะมึงยังเป็นแค่คังคกและคังคกเนี่ยพวกกูไม่ได้ตั้งให้มึงนะฮะ พวกพันธมิตรอ่ะมันตั้งให้มึงฉายาคังคกเนี่ยมันตั้งให้มึงกูก็เลยไปหยิบมาเพราะดูไปแล้วเนี่ยนะคะเหมือนเป็นญาติกันยังไงก็ไม่รู้ ข้าวเนี่ยนะคะมันมีเน่าจริง แต่นี่มึงหมายความว่าเน่าทั้งโครงการน่ะมึงเอาอะไรคิดใครไม่เอ๊ะไม่หือไม่อือบ้างเหรอคะ ในตอนที่มันมีการขายข้าวได้เนี่ย ซึ่งล่าสุดก็ประมูลกันไปแล้วนะคะ ดิฉันพูดไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะใน เอ็น บี ใน เอ็น บี ที ใน เอ็น บี ที วี ค่ะ ก็คือพอขายข้าวได้ก็มีปัญหาอีก ก่อนนั้นก็บอกว่าข้าวเน่าขนาดนี้ใครจะซื้อ ช่วงนี้กูจะไม่กินข้าวเพราะกลัวว่าข้าวพวกนี้จะไปปนเปื้อนอยู่ในถุงที่มันไปวางไปวางขายตามห้าง ทั้งๆที่จริงๆแล้วข้าวยังไม่ได้ออกจากโกดังสักเม็ดเลยอีควาย และสุดท้ายที่เขาขายได้ นะคะแทนที่จะไปขุดนะคะ ว่าทำไมข้าวเนี่ยถึงต้องไปถูกกักไว้สิบปี และทำไมข้าวมันถึงจะเน่าทั้งโครงการ โรงสีหรือโกดังที่เขาเก็บพวกนี้ดีๆเนี่ยนะเขาก็มีมาตรการของเขาที่จะทำแล้วก็ดูแลข้าว ข้าวมันต้องเสื่อมคุณภาพไปบ้างเพราะข้าวมันตั้งสิบปีแต่ว่ามันไม่ได้เน่าหรือเสียหายถึงขนาดที่เรียกว่าขายออกไม่ได้ ถ้าเราขายในราคาของข้าวที่มันเป็นอีกเกรดหนึ่ง นะคะซึ่งเขาจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาค่ะมึงไม่ต้องไปตามเสือกไม่ต้องไปตามห่วงเขาทำไมไม่ห่วงว่ารัฐเนี่ย เฮ้ยถ้าขายข้าวไม่ได้จะเสียหายขนาดไหนแล้วถ้าสมมุติว่าส่วนต่างนะที่เขาขายกันตอนนั้นที่บอกว่าเป็นข้าวเน่าเนี่ยหกบาท เอาไม่ต้องถึงสิบเก้าบาทละค่ะ เอาแค่สิบห้าบาทในส่วนต่างส่วนต่างตรงเนี้ยที่เสียหายตรงเนี้ยใครรับผิดชอบอันนี้คือผิดทางละเมิดไหมปล่อยให้โครงการมีความเสียหายแล้วรัฐต้องสูญเสียรายได้หรือสูญเสียเงินเป็นจำนวนมหาศาลขนาดนั้นดิฉันถามว่ามีใครคิดประเด็นนี้หรือยัง มันต้องขยี้นะคะมันไม่ใช่ปล่อยไปแบบนี้ คือถ้ามึงเงียบอยู่เฉยๆเขาขายไปแล้วก็นะปิดจ็อบโกดังก็จะได้กลับมาไปทำอย่างอื่นเจ้าของโกดังเขาก็จะได้ไปเก็บอย่างอื่นเขาก็จะได้มีรายได้ข้าวถูกขายออกไปเงินก็เข้ารัฐเงินไม่ได้เข้ากระเป๋าใครเลย แล้วเงินจำนวนนั้นดิฉันบอกว่าถ้าเกิดปล่อยให้พวกมึงอยู่เนี่ย มันก็ไม่เกิดนอกจากไม่เกิดแล้วยังจะทำให้ข้าวมันเน่าเน่าเน่าลงไปสุดท้ายตลาดข้าวเนี่ยนะมึงมึงเป็นประเทศเดียวในโลกเหรอที่ปลูกข้าวขายอ่ะ คนอื่นที่เขาเป็นคู่แข่งเขาก็ถือโอกาสโจมตีมึงเพื่อเขาจะขายของได้ ข้าวมึงดีที่สุดในโลกหรือไงมึงมีประเทศเดียวหรือไงที่ปลูกข้าวให้คนกินได้อ่ะ นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นดิฉันถามว่าแทนที่ไอ้พวกที่จะมาขุดเนี่ย นะคะพอเขาขายข้าวได้ก็ไปขุดอีกว่าเฮ้ยบริษัทนี้ไม่ไม่น่าจะได้มีปัญญาซื้อข้าวถึงสองร้อยกว่าล้าน คือเวลาที่เขาซื้อข้าวเนี่ยนะคะเขาไม่ได้เอาทุนจดทะเบียนมาซื้อค่ะไอ้ควาย เพราะฉะนั้นทุนจดทะเบียนเขาจะเป็นยังไงมันมันมันไม่ได้เกี่ยวค่ะ มันอยู่ที่เขาประกอบการเขามีสตางค์ไหมเงินหมุนเวียนเขาอยู่ในแบงค์เท่าไหร่ เออถ้ามึงจะไปขุดบอกว่าอุ้ยไอไอไอบริษัทที่มันประมูลข้าวได้เนี่ย แม่งทุนจดทะเบียนแค่สองล้านเอง เหมือนทำนองว่าทุนจดทะเบียนแค่สองล้านเองมีปัญญาอะไรมาซื้อข้าวจากรัฐต้องต้องเกือบสามร้อยล้าน นะคะในความเข้าใจของดิฉันก็คือเขาไม่ได้เอาทุนจดทะเบียนมาซื้อค่ะ เขาเขาจะต้องมี มี statement มีโชว์ให้เห็นว่าเขามีตังค์อ่ะ อ่ะทีนี้ ท่านคุณภูมิธรรมก็สั่งตรวจสอบแล้วนะเรื่องนี้ซึ่งดิฉันมองว่าทำไมถึงตรวจสอบก็จะได้ให้พวกมึงรู้ไงว่ามันเป็นยังไงมายังไงเพราะคุณภูมิธรรมไปเถียงก็เดี๋ยวว่าแก้ตัวมึงอยากขายจนตัวสั่นมึงหัวกันหรือเปล่า มึงไปจัดตั้งบริษัทมาเพื่อจะกลับมาซื้อข้าวตัวนี้เอาไปเป็นของตัวเองก็มึงก็บอกว่าข้าวเน่าแล้วทำไมคนจะต้องลงทุนควักกระเป๋าไปซื้อข้าวเน่าเอาไว้มาขายเองคะ และเขาไม่ได้ขายทีละโลสองโลค่ะเขาขายทั้งล็อต ซึ่งคนที่ซื้อเนี่ยนะคะดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าเขาไม่โง่เอามาขายในประเทศหรอก เพราะเขาซื้อราคาสิบเก้าบาทนั่นหมายความว่าเขาน่าจะขายต่างประเทศ เพราะค่าเงินของเรากับค่าเงินของต่างประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มึงเคยเห็นใครเขาเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยนะเขาเอาทุนจดทะเบียนไปซื้อเหรอคะ และการที่ท่านภูมิธรรมเนี่ยสั่งสั่งตรวจสอบก็เพื่อให้มึงเห็นฮะ เดี๋ยวมันจะตรวจสอบออกมาค่ะไม่มีรัฐที่ไหนหรอกคะที่เขาจะเถลอถลาผลีผลามทำอะไรแล้วให้พวกมึงต้องมาแบบอย่างนี้ยิ่งเขาเนี่ยนะคะก็มีชนักที่พวกมึงเนี่ยปักลงไปที่หลังเขาอยู่แล้วว่าโครงการจำนำข้าวเป็นของพรรคมึงอ่ะ เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าไม่มีเหตุผลเลยค่ะที่เขาเนี่ยจะไม่จะไม่รู้หรือจะไม่อะไรแต่การที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะสั่งตรวจสอบเพราะมันมีการตรวจสอบแล้วมันก็จะมีการเผยข้อมูลพอเผยข้อมูลแล้วมึงจะเอาอะไรอีกเดี๋ยวมึงจะด่าอะไรอีกเอากูถามหน่อย นะนี่คือเรื่องของข้าว